ของพระเจ้าในเช้าวันนี้นะครับสดุดีบทที่สามสิบหก นะครับสุดยอดความดีดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับพระธรรมของพระเจ้าบทนี้จะให้ข้อคิดอะไรกับเราและเราจะประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราได้อย่างไร เรามาดูด้วยกันนะครับ อ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนแล้วทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับอ่านคิดใคร่ครวญทำตามทุกวันชีวิตดีขึ้นในทุกๆทางนะครับ เอเรามาอ่านด้วยกันนะครับ ในพระธรรมของพระเจ้าสดุดีบทนี้นะครับเป็นสดุดี ที่ดาวิดบันทึก สิ่งที่ เป็นความดีของพระเจ้าและความชั่วของมนุษย์นะครับความชั่วของมนุษย์กับความดีของพระเจ้าเป็นอะไรเรามาอ่านด้วยกันนะ ข้อที่หนึ่งนะครับการละเมิดพูดในใจของคนอธรรมว่า เขาไม่เห็นจะต้องหวาดกลัวพระเจ้า เพราะเขาป้อยอตนเองในสายตาของตนว่า ไม่มีผู้ใดพบความชั่วของเขาและรังเกียจมัน ถ้อยคำจากปากของเขาก็ชั่วร้ายและหลอกลวง เขาเลิกประพฤติอย่างฉลาด และเลิกทำความดี เขาวางแผนชั่วเมื่ออยู่บนที่นอน เขาพาตัวเองไปอยู่ในทางที่ไม่ดี เขาไม่ได้ปฏิเสธความชั่ว ข้าแต่พระยาเวห์ความรักมั่นคงของพระองค์แผ่ไปถึงฟ้าสวรรค์ ความซื่อสัตย์ของพระองค์ไปถึงเมฆ ความชอบธรรมของพระองค์เหมือนภูเขาสูงตระหง่าน ความยุติธรรมของพระองค์เหมือนที่ลึกยิ่ง ข้าแต่พระยาเวห์พระองค์ทรงช่วยทั้งมนุษย์และสัตว์ให้รอด ข้าแต่พระเจ้าความรักมั่นคงของพระองค์ล้ำเลิศยิ่งนักมนุษย์ทั้งหลายเข้าลี้ภัยอยู่ ใต้ร่มปีกพระองค์ พวกเขาอิ่มด้วยความอุดมสมบูรณ์แห่งพระนิเวศของพระองค์ และพระองค์ทรงให้เขาดื่มจากแม่น้ำแห่งความสุขเกษมของพระองค์ เพราะน้ำพุแห่งชีวิตอยู่กับพระองค์เราเห็นความสว่างโดยความสว่างของพระองค์ ขอทรงให้ความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงอยู่เรื่อยไปแก่ผู้ที่รู้จักพระองค์ แก่ความชอบธรรมของพระองค์แก่คนใจซื่อ ขออย่าให้เท้าของคนจองหองเหยียบย่ำข้าพระองค์ และอย่าให้มือ ของคนอธรรมขับไล่ข้าพระองค์ไปเสีย แล้วบรรดาผู้ทำความชั่วก็ล้มอยู่ที่นั่น เขาถูกผลักลง และลุกขึ้นอีกไม่ได้ เอเมนขอบคุณพระเจ้า เรื่องนี้คือพระวจนะคำของพระเจ้าในบทนี้นะครับในพูดถึงความชั่วของมนุษย์ในข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สี่เนี่ยบรรยายถึง การละเมิดการอาธรรมสิ่งที่ คนอาธรรมนะรำพึงแล้วก็พูดในใจก็คือ ไม่ต้องไปกลัวพระเจ้าไม่มีพระเจ้าเลยไม่ต้องไปกลัวพระเจ้า แล้วก็ คนชั่วร้ายคนที่ อยู่ในอำนาจของ ความ ความมืดอำนาจของ สิ่งที่เป็นของโลกอยู่ไปใต้เนื้อหนังเขาก็จะว่าโอ๊บ ไม่มีพระเจ้าหรอก นะเราเป็นตัวของตัวเอง โลกนี้ เราทำอะไรก็ได้นะครับแล้วก็จำนวนมากล้มไปติด เหยื่อล่อของซาตานวิญญาณชั่วก็คือ ไปทำในสิ่งที่เป็นการอาธรรมทั้งหลาย นะครับ พอเราทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องเราทำในสิ่งที่คนเขามองว่าผิดไม่เห็นต้องกลัวอะไรเลยนะเราทำอะไรก็ได้ที่สบายใจ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเขาวางแผนบนที่นอนของเขาว่าจะ เขาจะ ชอบแบบนั้นเขาจะ โกงแบบนั้นเขาจะ เอา สิ่งที่เป็นของอื่นมาเป็นของตัวเอง อย่างนี้เขามีแผนการมีวิธีของเขานะครับนี่คือความชั่ว พี่น้องครับในพระธรรมพันธสัญญาใหม่บอกว่า ในยุคสุดท้าย ความรักจะเยือกเย็นลง ความชั่วความบาปจะทวีมากขึ้น และในเวลานี้ก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะครับ แล้วก็ ความชั่วมันแทรกแซงแทรกซึมมันมีอิทธิพลเข้าครอบงำผู้คนเนี่ยมากขึ้นมากขึ้นไม่ว่าจะอยู่ในระดับไหนพี่น้องครับนี่คือมันเป็นรากเหง้าของความบาปที่กำลังเกิดผลในเวลานี้แต่เราขอบพระคุณพระเจ้า ถึงแม้ว่าสถานการณ์ในเวลานี้อาจจะ มีความเลวร้ายความ ผิดความบาปเนี่ยทวีขึ้นมากแต่พระเจ้าก็ยังทรงเป็นพระเจ้าที่ มีความรักมั่นคงอยู่เสมอในข้อที่ห้าข้าแต่พระยาเวห์ความรักมั่นคงของพระองค์แผ่ไปถึงสวรรค์ความซื่อสัตย์พระองค์ก็ ถึงเมฆ ความรักของพระเจ้ามีอย่างท่วมท้น ความรักของพระเจ้ายังมีถึงผู้คน ทุกๆคน นี่คือความดีของพระเจ้านะความชอบธรรมของพระองค์เหมือนภูเขาสูงตระหง่านความยุติธรรมของพระองค์เหมือนที่ลึกยิ่งข้าแต่พระยาเวห์พระองค์ทรงช่วยทั้งมนุษย์และพระองค์ยังมีแผนการและพระประสงค์ที่จะช่วยคนในโลกนี้ถึงแม้จิตใจของผู้คนเนี่ยจะชั่วช้าเร็วทรามแค่ไหน ในพันธสัญญาใหม่บอกกับเราว่าในขณะที่มนุษย์ทำบาป และเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้า พระองค์ทรงประทานพระบุตรของพระองค์ลงมาพระองค์ทรง ให้การช่วยกู้ พระองค์ทรงให้พระเยซูคริสต์มารับโทษบาปของพวกเขาเพื่อที่จะให้เขาหลุดพ้นจากอำนาจของบาปอำนาจของความชั่วร้ายนี่คือความดีของพระเจ้า พี่น้องไม่มีความดี ที่ดีกว่านี้อีกแล้ว นี่คือสุดยอดความดีดีกว่านี้ไม่มีแล้วที่เราจะเห็นท่ามกลาง มนุษย์แล้วก็โลกใบนี้ นะครับ มีความดีของพระเจ้าเท่านั้นพระองค์ทรงประทาน ความยุติธรรมให้กับทุกๆคนในเวลานี้ผู้คนอาจจะเจอกับ การโจมตีของซาตานวิญญาณชั่วจะ ถูกล่อลวงหรืออาจจะถูกกระทำแต่ พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าแห่งความยุติธรรมที่จะประทานความยุติธรรมให้กับทุกๆคน ที่ในเวลานี้ดูเหมือนว่าชีวิตนั้น ไม่ยุติธรรมสำหรับเขา เขาเกิดมาในครอบครัวในสถานที่ในสถานการณ์ที่เลือกไม่ได้ ดูเหมือนว่าเขา เกิดมาไม่ได้รับความยุติธรรมแต่พระเจ้าทรงเป็นความยุติธรรมให้กับเขา พระองค์ทรงประทานความรักเสมอภาคพระองค์ทรงประทานความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ให้กับทุกๆคน เรื่องนี้คือความดีของพระเจ้าที่พระองค์ทรง ประทานให้กับเราแล้วก็ทำให้เราได้เห็นในทุกๆวันนี้นะครับ พระองค์ทรงประทานทรัพยากรให้กับทั้งคนดีและคนชั่วนี่คือความดีของพระเจ้าพระองค์ทรงประทาน ออกซิเจนให้กับทั้งคนดีและก็คนไม่ดีเอเมนไหมครับ พระองค์ทรงให้แสงแดด ให้ฤดูกาล ทั้งคนดีและคนไม่ดีเสมอกันหมด นี่คือความดีของพระเจ้านะพระองค์ไม่ ได้ ลำเอียงหรือไม่ได้ ให้ออกซิเจนกับคนที่เชื่อพระองค์คนที่รักพระองค์แล้วก็ให้ อากาศพิษ กับคนที่ ทำผิดทำบาปไม่เลยนะพระองค์ทรงเสมอภาคนี่คือความดีของพระเจ้า นะพระองค์ทรงให้ ทรัพยากรต่างๆเสมอภาคกันหมดเลย นี่คือสิ่งที่พระเจ้าทรงเปิดเผยความดีของพระองค์ให้กับเรานะครับนะ ในพระนามของพระเจ้าบอกว่าพวกเขานะข้อที่แปดพวกเขาอิ่มด้วยความอุดมสมบูรณ์และแห่งพระนิเวศของพระองค์และทรง ให้เขาดื่มจากแม่น้ำแห่งความสุขเกษมของพระองค์เพราะน้ำพุแห่งชีวิตอยู่กับพระองค์เราเห็นความสว่าง โดยความสว่างของพระองค์พี่น้องพระเจ้าทรงประทานการช่วยกู้ประทานการทรงไถ่และคนที่เปิดใจให้พระองค์เข้ามาครอบครอง ก็จะได้ความอุดมสมบูรณ์ชีวิตที่ครบบริบูรณ์ในทุกด้านของชีวิตก็จะ เกิดขึ้นในชีวิตของผู้ที่เชื่อในพระองค์แล้วก็ชีวิตของเขาจะได้ น้ำพุแห่งชีวิตเนี่ยเป็นแหล่งพลังในการ ที่จะ สดชื่นในการที่จะชื่นชมยินดีกับการใช้ชีวิตนะเขาจะไม่ อมทุกข์เขาจะไม่ อยู่ภายใต้การ ครอบงำของ อำนาจของโลกแล้วก็ทำให้ชีวิตของอยู่กับติดกับดักแล้วก็เป็นทุกข์ทรมานต่อไปเขาจะอิสรภาพแล้วก็มีชีวิตที่เต็มไปด้วยความชื่นชมยินดี นะครับท่ามกลางโลกใบนี้ที่ดูเหมือนเต็มไปด้วยความมืดแต่ผู้ที่เชื่อในพระองค์แล้วก็ติดตามพระองค์ก็จะอยู่ในความสว่าง เขาจะ เห็นทิศทางอย่างชัดเจนว่าเขากำลังไปไหนแล้วก็เขาจะไปสู่เป้าหมายปลายทางอย่างไร ตรงนี้คือสิ่งที่พระเจ้าเปิดเผยแล้วก็พระองค์ทรงนำพระองค์ทรงประทานสิ่งดีให้กับทุกๆคนที่ ต้อนรับแล้วก็ ให้พระองค์ครอบครองและกำหนด นำพาชีวิตของเขา ถ้าเรายอมให้ชีวิตของเราอยู่ภายใต้การทรงนำของพระองค์พี่น้องครับเราจะเห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเราเห็นถึงความดีของพระเจ้าเราเห็นถึงพระเมตตาของพระเจ้าเราเห็นถึงการจัดเตรียมของพระเจ้านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในพระธรรมของพระเจ้าพี่น้องครับมาถึงข้อคิดคำถามจากพระคำของพระองค์คุณรู้สึกอย่างไรเมื่อรู้ว่าพระเจ้าแสนดีต่อชีวิตของคุณ นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดเรารู้ว่าพระเจ้าดี เรารู้ว่าพระเจ้าทรงซื่อสัตย์เรารู้ว่าพระเจ้าทรงมีพระสัญญาแล้วก็มีพระเมตตาความรักของพระองค์มั่นคง และพระองค์ทรงดีต่อเรามากในขณะที่เราเป็นมนุษย์ที่บาปแล้วก็ ใจเสื่อมทรามไป พระเจ้าทรงสำแดงความรักของพระองค์ให้กับเรา พระองค์ทรงประทานการช่วยกู้ การทรงไถ่ พระองค์ทรงยกโทษภัยความผิดบาปของเราเรารู้สึกอย่างไรบ้างครับ ลอง ผมเชื่อว่า ใครก็ตามที่ สัมผัสถึงความรักของพระเจ้าพระเมตตาของพระเจ้า ความซาบซึ้งใจเกิดขึ้น ความดีใจเกิดขึ้น สันติสุขเกิดขึ้น ความชื่นชมยินดีเกิดขึ้น ชีวิตที่เหี่ยวแห้ง ก็จะรู้สึก แช่มชื่นขึ้นมา ชีวิตที่เต็มไปด้วย ภาระหนักก็จะรู้สึกผ่อนคลายแล้วก็ ชีวิตนี้เบาลงเลย นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนและผมเชื่อว่าพี่น้องมีความรู้สึกมากมายที่มีต่อความรักของพระเจ้าต่อความดีของพระเจ้าที่พระองค์ทรงแสนดีต่อเรา พี่น้องครับผมก็ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตที่พระองค์ทรงประทาน สิ่งดีพระองค์ทรงแสนดี ในการรับใช้ตลอดเวลาที่ผมอุทิศถวายชีวิตเพื่องานรับใช้ของพระเจ้า พระองค์ทรงแสนดีต่อชีวิตของผมเนี่ยอย่างมากเลยนะครับจนรู้สึกว่าชีวิตนี้ ชีวิตเนี่ย เราไม่เป็นตัวของเราอีกต่อไปแล้ว เราเป็นของพระเยซู เป็นพระเยซูเป็นเจ้านายเป็นเจ้าของชีวิตเป็นผู้ครอบครอง ไม่สามารถที่จะเพิกเฉยต่อคำสั่งของพระเจ้าพระบัญชาของพระเจ้า ต่อถ้อยคำของพระเจ้า ไม่สามารถที่จะ เพิกเฉยต่อการฟังเสียงของพระเจ้าอ่านหนังสือของพระเจ้า ในความรู้สึกที่ ตื้นตันใจแล้วก็มีความสุขมากๆนะครับ ผมก็ไม่ได้เป็น คนดีคนเพียบพร้อมไม่ได้เป็นคนสมบูรณ์แบบ แต่นี่เพราะความดีของพระเจ้า นำพาชีวิตในการรับใช้ ในการทำพันธกิจของพระองค์ในด้านต่างๆพระองค์ทรงประทานสติปัญญาพระองค์ทรงเปิดเผยแล้วก็ให้เห็นโอกาสต่างๆตลอดช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาโอ้พี่น้องพระเจ้า ทำให้ผมเห็นสิ่งต่างๆเยอะมากนะครับ นะ แต่ก่อนเนี่ยมีสองตามองเห็นสองสองข้าง ยังไม่เห็นความดีของพระเจ้าเท่ากับตอนนี้ที่มีตาเดียว เห็นความรักของพระเจ้าความดีของพระเจ้าโอกาสของพระเจ้าพระประสงค์ของพระองค์เนี่ยมากขึ้นมากขึ้นไม่ได้หมายความว่าผมรู้ทั้งหมดหรือเห็นทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่เลยยังมีอีกเยอะมากที่ยังไม่ได้รู้ยังไม่ได้เข้าใจแล้วก็ต้องการที่พระองค์จะเปิดเผยสำแดง อย่างต่อเนื่อง ยังมีมากนะที่ยังไม่รู้ แต่เท่าที่รู้เนี่ยคือ ขอบพระคุณพระเจ้าพระองค์ทรงแสนดี นะครับไม่ว่าทำอะไรก็เหมือนการขับเคลื่อนพระเจ้า นะ การขับเคลื่อนของพระเจ้าเนี่ยมีอยู่เสมอ นะ เมื่อเรารู้สึก ต่อความสัตย์ซื่อความดีของพระเจ้า พี่น้องครับคำถามต่อมาจะดำเนินชีวิตเพื่อประกาศความดีของพระเจ้าได้อย่างไร เมื่อเรารู้ว่าพระเจ้าทรงแสนดีต่อเราถึงแม้ว่าเราไม่ได้เป็นคนดีพร้อมแต่พระเจ้าทรงดี ต่อเรามากเราก็ซาบซึ้งใจและเราจะประกาศความดีของพระเจ้าให้คนได้รู้มากขึ้นและมากขึ้นได้อย่างไรนะครับนี่คือสิ่งที่ คนที่รู้สึกซาบซึ้งในความดีของพระเจ้าความรักของพระเจ้า เขาจะ รู้สึก ถึงสิ่งที่จะต้องทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อประกาศความดีนี้ให้กับคนรอบข้าง เห็นไหมครับ นะ เราจะประกาศความดีของพระเจ้าอย่างไร วิธีการของเราที่เราคิดว่าเราจะทำแบบนั้นแบบนี้พี่น้องครับ สิ่งที่เป็นคำตอบก็คือพระวจนะคำของพระเจ้าจะเปิดเผยแล้วก็บอกกับเราว่าวิธีการประกาศความดีของพระเจ้าเราจะประกาศอย่างไรในบริบทของเรา ในพื้นที่ของเราถ้าเราเป็นเกษตรกรเราจะประกาศความดีของพระเจ้าให้กับเพื่อนเกษตรกรอย่างไร เราจะประกาศความดีของพระเจ้าให้กับเพื่อนที่เป็นนักธุรกิจเป็นเจ้าของกิจการอย่างไรเราจะประกาศความดีของพระเจ้าให้กับเพื่อนที่เป็นนักเรียนนักศึกษาอย่างไรเราจะประกาศความดีของพระเจ้าให้กับพี่น้องของเราที่อยู่ใน บริษัทห้างร้านหรืออยู่ในตลาดหรืออยู่ในพื้นที่ชีวิตของเราอยู่ในครอบครัวอยู่ในเครือญาติอยู่ในชุมชนหมู่บ้านของเราจะประกาศอย่างไรพี่น้องครับ พิธีของพระเจ้า จะ ถูกเปิดเผยแล้วก็ทำให้เรารู้ ต่อเมื่อเราอ่านหนังสือของพระเจ้าแล้วก็จะพบวิธีการของพระองค์ ในการประกาศ เข้า ความดีของพระเจ้าให้กับผู้คนมากมาย เอเมนไหมครับ แล้วเมื่อเรารู้วิธีรู้ แนวทาง ที่จะประกาศความดีของพระเจ้าแล้ว เราจะทำด้วยกำลังอันจำกัดของเป็นมนุษย์ก็เป็นเรื่องที่ทำได้ยาก เราจะทำในช่วงระยะเวลาหนึ่งแต่เมื่อเจอกับการโจมตีการข่มเหงเจอกับการต่อต้านเจอกับสารพัดปัญหาเข้ามาเราไม่สามารถที่จะประกาศความดีของพระเจ้าต่อไปได้เราล้มเลิกเราหยุดเรายอมแพ้ นี่คือพึ่งกำลังของมนุษย์แต่ถ้าเรา พึ่งกำลังของพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเยซูคริสต์ เราจะไม่หยุดเราจะไม่ยอมแพ้เราจะไม่ล้มเลิกในการที่จะประกาศข่าวดีความดีของพระเจ้าออกไปให้กับคนรอบข้างไม่ว่าจะเจอกับการข่มเหงเจอกับสิ่งสารพัดอุปสรรคมากมายก็ตามเราจะไม่หยุดเราจะประกาศไปเพราะว่า ความรักของพระเจ้าความดีของพระเจ้าขับเคลื่อนชีวิตของเราก็นำชีวิตของเราไปเพื่อที่จะประกาศความดีของพระเจ้าออกไปในทุกรูปแบบ นะครับไม่ว่าทำอะไรเนี่ยเราจะคิดถึงการประกาศความดีของพระเจ้าผ่านทางงานที่เราทำผ่านทางสิ่งที่เราทำ เห็นไหมครับนะ เป็นเกษตรกรยังไง ให้เพื่อนเกษตรกรร่วมกันได้รู้จักกับพระเยซูคริสต์ความดีของพระองค์ นะเป็นนักธุรกิจอย่างไรที่จะทำให้นักธุรกิจด้วยกันเพื่อนคู่ค้าเพื่อนที่อยู่ในธุรกิจด้วยกันได้รู้จักกับความดีของพระเจ้า พระเจ้าจะประทานพระเจ้าจะให้ นะครับมีเยอะมากนะครับมีวิธีเยอะมากมีช่องทางเยอะมากเพียงแค่เราให้พระเยซูคริสต์ครอบครองแล้วก็นำพาชีวิตของเราเท่านั้น พี่น้องครับนี่คือสิ่งที่อยากเห็นเกิดขึ้นท่ามกลางผู้เชื่อทั้งหลาย จะบอกคนรอบข้างให้พึ่งความดีของพระเยซูคริสต์ได้อย่างไรโอ้นี่ก็เป็นเรื่องที่สำคัญ แต่ว่าคนคนรอบข้าง เขาจะมาถึงความดีของพระเจ้ามาพึ่งความดีของพระเจ้า ก็เป็นเรื่องที่ไม่ง่าย ถ้าเรายังไม่ สำแดงความดีของพระเจ้าผ่านชีวิตของเรา ถ้าเรายังไม่ ซาบซึ้งในความดีของพระเจ้าดำเนินชีวิตโดยสำนึกในความดีของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตของเรา เป็นคนที่สัตย์ซื่อเป็นคนที่เชื่อฟังเป็นคนที่คิดดีทำดีพูดดีเป็นคนที่ทำในสิ่งที่อยู่ในแผนการและพระประสงค์ของพระเจ้า พี่น้องครับเมื่อเราอยู่ในการทรงนำของพระเจ้า การทรงสถิตของพระเจ้า สำนึกในความดีของพระเจ้าเสมอชีวิตของเราก็มีพลังแล้วก็มีสันติสุขมีความชื่นชมยินดีเป็นชีวิตที่ ถูกยกระดับขึ้นอย่างต่อเนื่อง วันหนึ่งคนรอบข้างก็จะ เห็นชีวิตของเราแล้วก็มีคำถามสงสัยถามเราก็จะมีโอกาสได้ประกาศเรื่องราวของพระเยซูประกาศความดีของพระเจ้าเพื่อให้พวกเขาได้มาพึ่งความดีของพระองค์เราสามารถที่จะบอกว่าเราเป็นอย่างนี้ได้ถูกขับเคลื่อนอย่างนี้ได้ไปถึงตรงนี้ได้เพราะความดีของพระเยซูคริสต์ขับเคลื่อนชีวิตของเรา เมื่อเขาเปิดใจ เขาก็จะได้มาถึงความดีของพระเจ้าแล้วก็พึ่งความดีของพระองค์ด้วยเช่นเดียวกัน เอเมนนะครับ ให้เราใช้เวลานี้นะครับอธิษฐานต่อพระเจ้าอะไรคือข้อคิดอะไรคือสิ่งที่เราจะเชื่อฟังด้วยการทำตาม ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับข้อคิดในเช้าวันนี้ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะนำเราให้อยู่ในความดีของพระองค์สำนึกในความดีประกาศความดีของพระองค์ ต่อไปตลอดชีวิตพระองค์เจ้าค่ะเราอธิษฐานต่อพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับพวกเราทุกคนนะครับหากว่าข้อคิดนี้เป็นประโยชน์เป็นพระพรก็แบ่งปันด้วยการแชร์ออกไป ขอพระเจ้าอวยพรครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป